สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
โอ้โหดูดิเธอ แล้วเธอนัดเขากี่โมงเนี่ย
เขามาทำงานแถวนี้
อ๋อเธอก็เลยไปแอบเจอ
เอาอะไรมาแอบเจอทำไมต้องแอบหนูไม่ได้เป็นน้อยใคร
จุ๋ม เขาต้องไปแอบเจอผู้ชายเหรอฮะ
ไม่เห็นเกี่ยวเลย
สวยๆแบบนี้
ทำไมต้องแอบ
ฮะ โอ้ยเจ็บไปหมดเลยโอ้ยตายแล้ว โอ้ย ดิฉันก็หิ้วของเหลือๆอะไรของเขาอยู่นี่แหละ
เห็นไหม
เธอเยอะไปปะ เจ็บไปหมดเลย
พี่พีทแม่บอกว่าหนูแอบเจอพี่พีท
เดี๋ยว
แอบเจอเขาบอกว่าหนูแอบเจอหนูบอกทำไมหนูต้องแอบหนูไม่ได้เป็นน้อยใครนี่
อุ้ยเดี๋ยวฉันอุ้ย อะไรของเธอเนี่ย
หนูบอกว่าไปไหมล่ะไปกินข้าวกับหนูไหมล่ะ
ไม่ไปกับมึง
เขาบอกว่าไม่ไป
เขาอายแล้วเธอ
โอเค ผู้ชายวางก่อนบายบาย
ดูไม่ดีเลยอ่ะผู้ชายวางก่อนนี่ดูไม่ดีเลยนะเธอฮะ ผู้ชายหน้าตาเขินๆนะดูเธอนะไม่ค่อยเขินเลยนะ
ทำไมหนูต้องเขินอ่ะ
เธอมันต้องมีจริตจักร้านบ้างสิ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็เสียงก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่
แม่เป็นไรเอ่ยแม่ลองซ้อมคุยกับพ่อก่อนดิปะ
โอ้ยอย่ายุ่งกับกูเลย ต่างคนต่างอยู่ ขอชีวิต
แม่ลองซ้อมคุยกับพ่อให้หนูดูก่อนปะถ้างั้นแล้วปะ